สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สญชัย อึ้งสมรรถโกษานะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
ผมพัชรพลคุณอนันต์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่
ครับวันนี้เรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานไฟฟ้าตามที่ผมได้แนะนำไปแล้วในระดับหนึ่ง และตั้งปณิธานแน่วแน่เลยนะครับว่า ผมอยากเห็นทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับ มีใครสักท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้าน จะเป็นลูกหลานท่านเป็นลูกน้องท่านนะครับ หรือใครก็ได้สุภาพสตรีผู้หญิงผู้ชายสวได้ทั้งหมดเลยนะครับ ขอให้สักท่านหนึ่งที่มีความรู้ทางด้านพื้นไฟฟ้านะครับ ทางด้านพื้นฐาน แล้วอะไรที่บ้านเสียขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟเรื่องของไฟฟ้าในบ้านจะต่อเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านก็ดีนะครับ จะเป็นเรื่องของหม้อหุงข้าวเตารีดพัดลมอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเสียขึ้นมา ท่านลองซ่อมได้ในระดับหนึ่ง ถ้าหากมันเกินกว่านั้นหรือไม่คุ้มก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ถ้ามีพื้นฐานนะครับ วันนี้อาจารย์พลจะมาแนะนำอะไรบ้างเอ่ย
เอ่อ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นอุปกรณ์ภายในบ้านครับที่เราจับต้องทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับอ้าว โอเค เดี๋ยวผมขอหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อน
เจอหน้ามันทุกวัน
เอาตัวง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับนะ
ครับ
อย่างตัวนี้มันเป็นเรียกว่าเต้าเสียบ หรือเราเรียกกันว่าเป็นปลั๊กเสียบใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
พวกนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีครับ ถามว่าดีตรงไหนบางคนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเราต้องบอกว่าค่อนข้างมาตรฐาน เนื่องจากว่าในขณะใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้าหากเราเอาปลั๊กมาเสียบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะแน่นนะครับ แน่นมาก แน่นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กแบบกลมก็ดี ควรลองเสียบดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแดนแบนง่ายแบนก็ดีนะครับ จะหาตัวกลมให้ลองเสียบดูสักตัวหนึ่งกลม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 อยู่ที่ไหนเอาอาจารย์พูดไปก่อนเดี๋ยวผมหาให้ดู
ครับ ก็นะครับปลั๊กนะครับ จริงๆแล้วก็ทำมาตรฐานมาตั้งนานแล้วนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ดูที่รูปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับ รูมันจะไม่เท่ากันนะครับ
โอเคอ่ะให้หยิบให้หยิบมาอืม
รูนี้จะเล็กกว่าถูกไหม
อืม
นะครับ รูนี้จะใหญ่กว่าถูกไหมครับ
อ่า
นะครับ ทีเนี้ยถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ เขาจะทำมาบอกนะครับ
อืม
ถ้าดูนะครับ รูนี้เล็กใช่ไหมครับ อันนี้ก็เล็กถูกไหมครับ อันนี้รูใหญ่กว่านะครับ ร่องยาวกว่านะครับ
อืม
ซึ่งเขาบอกมาตั้งนานนะครับว่าไอ้รูเล็กเนี่ยนะครับ มันเป็นลายนะครับสำหรับที่ช่องที่มีไฟนะครับ
เป็นไฟใช่ไหมครับเส้นนี้ต่อไฟเข้าไปสายเส้นสีน้ำตาล
ใช่ครับเป็นที่มีไฟนะครับ ครับ ครับ
ถูกต้องนะครับ โอเคครับ
ใช่ครับ ส่วนรูที่ใหญ่กว่านะครับ เป็นนิวตันนะครับ
อ๋อ
เป็นนิวตันนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆก็ทำมาบอกให้เลยง่ายนะครับ
อืม
ง่ายต่อการเสียบสายนะครับ
อืม
เป็นชาวบ้านก็รู้นะครับ ถ้าเป็นช่างก็ง่ายเลยนะครับ
ครับถ้าถามถามต่อว่าถ้าต่อสลับกันมีไฟไหม
มีครับมี
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะถ้าต่อสลับกัน
ต่อสลับกันนะครับ บางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางบางชนิดนะครับ อาจจะมีเสียบไม่ได้ใช่ครับถ้าเป็น
เสียบไม่ได้ปลั๊กเสียบไม่ได้นะครับประเด็นที่หนึ่งนะ
ปลั๊กใหม่ๆนะครับ
โอเค ประเด็นที่สองก็คือถ้าหากเราต่อสลับกันแต่มีอยู่ในใจที่เราได้เรียนรู้จากโรงเรียนแสงทองเทคโนโลยีจากอาจารย์พลแล้วว่า ตรงไหนเป็นลายตรงไหนเป็น neutral นะครับบางทีถ้าหากต่อกลับกันแล้วจาก neutral กลายเป็น line จาก line เป็น neutral โอกาสที่เราจำสายแล้วก็ไม่มีไขควงตัวนี้ไป test มีโอกาสโดนไฟดูดใช่ไหมครับอาจารย์
มีโอกาสแน่นอนครับ
ตรงนั้นคืออันตรายนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นช่างใหม่ที่อยากจะต่อขอบอกได้เลยนะครับว่าอย่าทำอะไรที่ผิดๆไปครับขอให้ทำให้ถูกเถอะแล้วมาตรฐานที่เกิดขึ้นใครที่ไปเปิดไฟดูเปิดบล็อกดูขึ้นมาเห็นปุ๊บจะรู้ว่าอ๋อสายเส้นไหนเป็นไฟหรือเป็นดินนั่นเองนอกเหนือจากนั้นถามว่าใครต่อ บอกว่าผมต่อเองครับหนูต่อเองค่ะนะครับนะเด็กชายในกอต่อเองค่ะเขาจะชื่นชมว่าโอ้คนนี้มีความรู้ครับต่ออย่างถูกต้องตามหลักสากลทั่วๆไปนั่นเองอาจารย์นะครับอาเชิญต่อได้เลยครับ
ใช่ครับ มันง่ายต่อการน่ะใครก็ได้ที่มาต่อที่เป็นช่างหรือเราไปทำบ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ยถ้าช่างคนนั้นก็มีมาตรฐานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะรู้เลยครับว่าเส้นไหนมีไฟเส้นไหนไม่มีไฟนะครับ
ครับใช่ครับนะฮะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่ง
อ้าว อ่าอีกตัวหนึ่งตัวไหนเอ่ยเชิญ
อะไรอีกครับอาจารย์ เอาเป็นสวิตช์แล้วกันนะครับ
เอาสวิตช์เลยนะครับโอเค
เห็นไหมครับ บางบ้านอาจจะมีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีทุกมีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับ สวิตช์ทางเดียวคือเปิดตรงไหนปิดตรงนั้นนะครับ ตัวนี้สวิตช์สองทางหรือสามทางนะครับ หรือสวิตช์บันไดที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือถ้าเรามีบ้านสักสองชั้นนะมีชั้นลอยนะครับ เราเราอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เราจะเปิดไฟชั้นลอยก็เปิดได้นะครับ
ครับ
พอขึ้นชั้นสองไปแล้วเนี่ยนะครับ
โอ
เราไป้ปิดสวิตช์ตัวนี้ก็ได้ไหมครับ
ก็ต้องคำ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 นะครับขึ้นไปเปิดดีไม่ดีต่อบันไดเนาะ
ครับใช่
โอเคครับเปิดล่างติดบนเปิดบนติดล่างว่างั้นเถอะโอเคใช่เลยครับ
ใช่ครับออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับเปิดระหว่างชั้นนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกบ้านมีครับแต่ไม่เคยสังเกตแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตรงนี้คืออะไรนะครับแต่นั่นคือประโยชน์ของการต่อไฟสองทางนั่นเองที่ทำให้เวลาขึ้นลงแล้วเกิดความปลอดภัยนั่นเองเชิญต่อเลยครับ
ใช่ ก็นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ แต่บางบ้านอาจจะไม่เคยแกะดูนะครับ แต่ถ้า สงสัยเราไปลองแกะดูก็ได้นะครับ มันจะมีอยู่สี่รูถ้าเป็นปลั๊กแบบใหม่ๆนะครับ
อืม
จะมีสี่รูทีนี้นะครับ ในส่วนของสวิตช์ทางเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ คือสวิตช์ทางเดียวนะครับ
อาจารย์ต้องช้านิดนึงเดี๋ยวกล้องจะตามไม่ทันเออ
นะครับ นี่คือสวิตช์ทางเดียวนะครับ
อ่าครับ
มาดูด้านหลังมันนะครับ ด้านหลังมันนะครับ จะมีสี่รูนะครับ ซึ่งสองรูบนเนี่ยนะครับ มันติดกันนะครับ สองรูล่างก็ติดกันนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยนะครับ สองรูนี้นะครับ มันจะเชื่อมถึงกันนะครับ ไฟก็วิ่งผ่านไปได้นะครับจะออนนะครับ
สวิตช์จะ on นะครับสองจุดนี้จะสัมผัสถึงกันก็คือไฟจะติดนะครับถ้าเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟไฟจะติดนะครับโอเค
เสร็จแล้วนะครับ มาดูสวิตช์สองทางนะครับ ซึ่งตัวนี้ นะฮะตัวนี้
ผมดูไม่ต่างกันเลยนะอาจารย์มันต่างกันตรงไหนเนี่ยสวิตช์สองทางช่วยบอกหน่อยสิ
นะครับ อ่ะ มันต่างกันที่นี่ครับ
ตรงไหนครับ
ที่ด้านหลังครับ
เอาเลยฮะแล้วไอ้ข้างหน้าล่ะครับมันต่างกันตรงไหนเลยครับ
อ่า ถ้างั้นดูวางดีกว่าจะเห็นชัดนะครับอ่ะนะครับอันนี้คือสวิตช์สองทางนะครับนี่ด้านหลังมันนะครับ
อ่าตัวเองครับ ครับ ครับ
อันนี้คือสวิตช์ทางเดียวนะครับ
ครับ
นี่คือด้านหลังมันนะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตนะครับ ไม่รู้แสงจะเห็นชัดไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมครับ
โอเค
สัญลักษณ์บอกเห็นไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฮะ
ตัวนี้สัญลักษณ์เลยนะครับสูหนึ่งกับสามใช่ไหมครับ
เออ หนึ่งกับสามครับ
แต่สวิตช์ทางเดียวมีไหมไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับมีแค่วงจรบอกตรงนี้เฉยเล็กๆนะครับว่า
ไม่มีนะครับนะฮะ โอเค ครับ
ไฟจะเชื่อมถึงกันถ้าเรากดสวิตช์สับสวิตช์นะครับ
ถึงกันนะครับใช่ครับ
ส่วนตัวนี้ครับมันจะมีบอกเล็กๆตรงนี้คือเป็นการแยกกันนะครับ
อ่าฮะ
ตัวที่ศูนย์เนี่ยนะครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับนะฮะ
ครับ ศูนย์เนี่ยสองรูเนี่ยครับมันเชื่อมถึงกันนะครับ
อ๋อ
แต่หนึ่งกับสามเนี่ยมันจะแยกกันนะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเรากดศูนย์มาหนึ่งไฟก็จะวิ่งไปหนึ่ง
โอเค
สามไม่มีไฟ
โอเคนะฮะ
แต่ถ้าเรากดอีกทีนึงนะครับกดปุ๊บ จากศูนย์จะกลายเป็นสามและหนึ่งก็จะไม่มีไฟ
ครับ ครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขอขยายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนะสวิตช์สองทางกับทางหนึ่งถ้าหากเราไม่ได้ดูครับผิวผิวเผินๆหรือยังไม่ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์พลหรือใครก็ดีนะครับอาจจะดูแล้วไม่ได้ต่างกันเลย
นะครับจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ
ถามท่านผู้ชมครับว่าต่างกันไหม ต่างกันตรงไหน สังเกตเลยนะครับถ้าเป็นสวิตช์สองทางเป็นสวิตช์บันไดจะไม่มีตรงนี้ครับมองเห็นไหมครับ
มันจะไม่มีขีด
ไม่มีขีดนะครับอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นสวิตช์ธรรมดา on off ปิดเปิดทางเดียวจะมีลักษณะแบบนี้ แล้วถ้าเป็นสวิตช์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นสวิตช์ที่เขาต้องการให้เห็นเป็นที่สังเกตในขณะที่เราขึ้นลงหรือเราเข้าบ้านมืดๆมองไม่เห็นก็คือเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับตรงนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับนะลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นสวิตช์ที่มีหลอด แอล อี ดี อยู่ข้างในครับในขณะที่เราปิดไฟบ้านมืดหมดแต่ตรงนี้จะโชว์ความสว่างให้เห็นว่าอ้อสวิตช์อยู่ตรงนี้นะเราสามารถค้ำขึ้นไปแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ทำให้ไฟติดได้ แต่เมื่อไรถ้าหากเราเปิดไฟติดขึ้นมาครับเปิดปุ๊บขึ้นมาติดขึ้นมาหลอดนี้ก็จะดับ นี่คือเรื่องของสวิตช์เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนควรจะทราบครับเวลาไปซื้อก็จะได้ทราบเลยว่าสวิตช์แต่ละแบบนั้นมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร พอจะตามทันนะครับนะประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับประเด็นที่สองครับอาจารย์ช่วยดูตรงนี้นิดนึงผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่าไอ้ร่องนี้เขาไว้ทำไมตรงนี้อาจารย์ตรงนี้ลองดูหน่อยสิ
อืมครับ ได้ครับ
เออ
ที่ร่องนี้นะครับเขาบอกถ้ามาตรฐานใหม่ๆเขาจะบอกนี่คือที่ทาบสายไฟครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
ให้การปอกฉนวนประมาณนี้นะครับแต่แล้วเราก็ทาบเราก็เล็งไว้อ่าประมาณนี้อ่าครับเราก็ตัดอาจารย์รบกวนอาจารย์ตัดให้หน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำทำตามที่อาจารย์บอกนะ
นะครับ
เอาสายไฟนะทาบไปตรงร่องตรงนี้ ยาวแค่ไหนเอามือจำกัดไว้ครับประมาณแค่นี้นะครับนะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้คีมก็ได้หรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับนะตัดสายไฟเส้นนี้ออกมาประมาณแค่นี้ ตัดเพื่ออะไรครับ ตัดเพื่อต้องการต่อสายไฟตัวนี้เข้าไปที่สวิตช์ซึ่งถ้าเป็นสวิตช์รุ่นใหม่แล้วเนี่ย เขาใช้วิธีการต่อโดยที่ไม่ต้องขันน็อตไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีการต่อง่ายๆเลยนะครับก็คือมันจะมีรูนะครับกดเข้าไปครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ จบละ ไม่ต้องเอาไม้ไม้บรรทัดมาวัดว่ากี่เซนกี่นิ้วจะต้องไต่แค่ไหนยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องไปกะครับ เขาบอกมาหมดเลยครับ
โอ้โหมาตรฐานจริงๆซึ่งตรงนี้ยังไม่มีใครเลยนะครับที่บอกให้กับทุกท่านได้รู้วันนี้ท่านได้รู้แล้วนะครับว่ารูนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับตรงนี้มาทาบสำหรับการปอกสายไฟว่าควรจะมีขนาดเท่าไหร่อย่างไรนั่นเอง นะตรงนี้เลยนะครับนะครับ
เพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเอาสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้เป็นสายนิวตันเอามาต่อนี่คือถามว่าไฟติดไหม ไฟติดใช้ได้นะครับ แต่ผิด ผิดลักษณะตามมาตรฐานเขานะครับ
ผิดหลักสากลทั่วๆไปฮะ
ครับใช่
แล้วเวลาจะถอดทำไงครับอาจารย์สายถ้าใส่เข้าไปแล้ว
อ๋อ ถ้างั้นสังเกตนี่อีกทีหนึ่งครับ จะมีร่องตรงนี้เห็นไหมครับ นี่จุดขาวๆข้างในเห็นไหมฮะ โอเคครับ กดไปครับ
กดนะ
รบกวนอาจารย์ใหญ่
วางกับพื้นก็ได้ครับง่ายๆนะครับเออฮะ
ครับถ้าเราทำคนเดียวนะครับ
อ่า
ปึ๊บกดลงไป
อ้าวกดผมช่วยดึง
โอเคครับ อ่าดึง
เอถ้าสองคนผมว่ามันจะไม่สะดวกนะกดให้ตรงๆหน่อยครับตรงๆเออมันมีตัวล็อกอยู่นะครับนะ นะ สะดวกไหมสองคน
เดี๋ยวผมทำคนเดียวดีกว่า
เอาคนเดียวดีกว่าสะดวกกันนะเกะกะสองคนครับเกะกะ อ่า
ต้องแทงตรงๆครับที่ออก
อ่าอ่า ออกไหมเอาลองดู
เด็กเว้ม นี่ครับ
ฮะออกมาแล้วนะครับนะฮะโอเคนะรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับหมายถึงว่าเวลาเราใส่สายเข้าไปไม่ต้องใช้สกรูที่ขันขันให้แน่นครับปอกตามมาตรฐานที่กำหนดเป็นร่องไว้ให้พอดีแล้วสายที่ปอกพวกนี้ที่ใส่เข้าไปที่สวิตช์พวกนี้นะครับหรือปลั๊กต่างๆที่ใช้อยู่พวกนี้ขอเรียนให้ทราบเลยนะครับเราใช้สาย ที่เดินตามบ้านทั่วๆไปเขามีชื่อเรียกเลยนะครับขอตรงนี้นะฮะขอสายเส้นสีขาวสีแดงนิดนึงนะเขาจะมีบอกเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นสายอะไรนะอาจารย์นนท์
อันนี้สายวี เอ เอฟ ครับ
อ่านะแบบนี้เลยนะครับแล้วจะมีเขียนอยู่ที่นี่เลยนะครับว่าเป็นสายขนาดเล็กใหญ่อย่างไรตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยจะชัดเลยนะครับมีไหม
ตัวนี้จะบอก เอ่อสอง
กี่ square มิลครับเท่ากับ
สองคูณสองจุดห้าครับ
สองจุดห้า square มิลนะครับเรียนให้ทราบว่าสายสองหรือ สองจุดห้า จะใช้สำหรับเดินปลั๊กทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นสวิตช์จะใช้สายเพียงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ใช้กันนะครับนะ เพราะสวิตช์นั้นปิดบอร์ดอุปกรณ์เพียงหนึ่งชุด ซึ่งกระแสไม่มากสายพวกนี้ทนได้ สายพวกนี้เป็นสายที่เราเดินตามบ้านทั่วๆไปนั่นเองนะครับนะ อันนี้ที่เราใช้กันแล้วก็มีโอกาสที่จะไปสัมผัสกันโดยทั่วๆไปนั่นเอง ขอเรียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อย่างนี้ที่เห็นตรงไหนเอ่ยไปไหนแล้วโอเคนะครับ ตรงนี้ รุ่นเก่าจะสั้นกว่า แต่รุ่นใหม่จะใหญ่ยาวกว่าใช่ไหม ตัวนี้รุ่นเก่าใช่ไหม
เหมือนกันครับอาจารย์ใหญ่
เออ ไอเนี่ยตัวนี้มันจะเล็กกว่าใช่ไหม เมื่อกี้แผงอันนั้นอยู่อันไหน
อ๋อแผงตัวกรอบเหรอครับ
เออ อ่าอันนี้เนี่ยนะฮะโอเคนะครับ สังเกตเลยนะครับ แป้นหน้ามันจะไม่เท่ากันนะครับ ลักษณะแบบนี้ ถ้าท่านไปเห็นไปซื้อตอนนี้บอกได้เลยว่าหากท่านซื้อรุ่นนี้มาจะเป็นรุ่นเก่า แต่ถ้ารุ่นใหม่ไซส์มันจะไม่เท่ากัน หน้ากากหน้าปัดก็จะไม่เท่ากันเช่นเดียวกันเลยนะครับ นอกจากหน้าปัดหน้ากากไม่เท่ากันแล้ว เวลาเข้าสายพวกนี้มีรูให้เสียบเหมือนกันครับ แต่มีสกรูสำหรับยึดตรงนี้ให้แน่น มองเห็นไหมครับ ขอไฟนิดนึง เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าสายพวกนี้ครับ ให้คลายตรงนี้ออกมาครับ พอคลายเสร็จแล้ว เอาสายพวกนี้นะครับ สอดเข้าไป เส้นนี้เลยก็ได้เลยนะครับนะ สอดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขันสกรูตัวนี้ครับ ไม่ต้องไปเกรงใจขันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ แต่ไม่ต้องขนาดนั่นแน่นจนแตกนะครับ ไขควงที่ใช้ควรจะเป็นไขควงที่มีกำลังสักนิดหนึ่งก็คือขันตัวนี้ให้แน่น อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ หลังจากไขเสร็จให้แน่นแล้ว การอาร์คการ spark ทำให้มันหลวมและเกิดความร้อนจะไม่มีในลักษณะอย่างนี้ เล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามครับ วันนี้ผมกับอาจารย์พลนะครับ มาสาธิตแนะนำให้กับท่านผู้ชม ได้รับรู้พื้นฐานซึ่งหากท่านไม่มีความรู้มาก่อน ท่านดูแล้วท่านทำได้เลยครับทำตามขั้นตอนที่ผมบอก ซึ่งเราได้สาธิตให้ดูกันขณะนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านดูแล้วนะครับเป็นประโยชน์นะครับ กรุณาบอกต่อๆคนในบ้านนะครับ หรือคนข้างเคียงญาติพี่น้องให้เขาได้ความรู้ตรงนี้ แล้วเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยนั่นเอง ใช่ไหมอาจารย์พล
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับนะที่ท่านได้ติดชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ ยังมีต่อนะครับ ต่อไปเราจะมีให้เป็นเทคๆในลักษณะอย่างนี้ จนเข้าถึงวงจรต่างๆ ที่ทุกคนควรจะรู้ครับว่า ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ใช่ของยากเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอาจารย์พลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ